สวยหรือละสิโกบ้องตายหากฟ้ามันละสิสวยไปละสิซอยโยโยไปละสิอับโกไปส่งเสริมเติมไทยคนเฮาไหนเหลือหลงแสนตื่นตื่นทีตื่นทีเกิดมาหิวหอดเขาคนละสิบอกว่าจังใดคือสมัยซุมือนี่นะพ่อใหญ่เพิ่นว่าสมัยนี้สมัยลายคล้ายกับสมัยการมันยักคิดคักๆว่าไฟเกิดจากฟ้าเล็กก้าพุดขึ้นจากน้ำตกน้ำเกิดทั่วทิศพญานาคสิบนพิษเพื่อเรียกเขาการเครื่องสกาละอาวุธสามพญาสิส้นฟางมนุษย์ยากเข้าไปสู่ดวงจันทร์คนมาโลกนี้บ่มีผู้ใดสร้างเปรียบใส่แล้วคือว่าสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจภัยทั้งนี้ได้ดีภัยทั้งชั่วได้ชั่วทั้งผืนผมจักรวาลสื่อสารผ่านดาวเทียมมหาการรักษาเจ้าเขาขึ้นน้ำมหาเต็มน้องมนุษย์จ้องเข้าไปสู่ดวงจันทร์คนมาโลกนี้บ่มีผู้ใดรู้เมื่อในสงบมูจะดูมูจะมาฟังเบาแก่ฉันว่าดวงจันทร์กับว่าแล้วสามที่สามเราตั้งแต่เราเคยเกิดจากฟ้ามาแล้วแต่โดนคนในกาซอกคนคือย่นแรงในสมุทรใจเรามาสุดคนโหหิตหามาใส่ตัณหาความอยากในมีหน่อยบ่พอนั่นละคณะเพิ่นเป่าเฮาสู่ธรรมาเพิ่นละจะพาเฮาเห็นก็ต้องทำบางมีหลายทางหลายสั่งหลายทางหลายทางหลายทางสาตานับมือสวยสืบพังมาหมู่ม่านหมู่ม่านเขาละสิมังชิงแห่งบัลลังก์ไปละผู้ฟังความม่านสิ่งมนต์พังลงใหม่ไทยวันไลมีตะเบาเรือไก่ทางจะจมนอนเปิดเพื่อนหอดเตียงนอนได้ว่าแกงคม พัชรีเพิ่นบอกไว้เมืองไงพัชรีม่านละสิมาทุกทิศศาสนาละสิสวยทรงทั้งหลายสิมาช่วยบริษัททั้งสี่คือมีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาโทนีโทนีสิรู้ไปต่อไปต่อไปนะไปละสิเกิดจากป่าล่างหาในบางพานปะมันเช่าละมนูนบ่เสือตั้งกันดื้อคือละบ่ถือคำให้ที่เมืองนำแกเอามาเถื่ออยู่นานถือไปรออยู่สนิมจังละมาพักกวาดเขากอบบอกกับลาเสือวันบ่สัมมาสนเต้วันใจความร้อนสังขารโหห้องแล้วคือแก้วกับฝรั่งแต่ปะกอนก็หลงจะเป็นแผลจังดัง โอ้ยมันนี่ไปซ่อนมันแล้ว ไอ้บ้านแกจีไอ้พวกของสู้ค่ะ นั่งไปไอ้หูตาหนัก นะ เอาตอนนี้สวยไหมอะคุณผมฟังก็ต้องลองตั้งตาก่อน โอเคนะ จ้ามันก็ไม่ได้เรื่องค่ะ ทุกพี่ทุกน้องก็ต้องเอาต้องนำสั่งเอาเป็นแต่ความทุกพี่ทุกน้องอยากดีใจจากแม่กับทุกคนกับปานีทำวันลงสู่วันเอาเที่ยงสีเนี่ยหัวขับโลกก็บอกฟังลำอยู่กับเมียดี เด้อเด้อไปนอนกับเมียอยู่ดีปัดหัวตีสามตีสี่เมียบุกลุกมาตีสุดปฏิ โอ้ยเอ๊ะว่าแต่เห็นกันตอน ที่พอ มาฟังน้ำกันฟังลำน้ำกันเอ้ เอา สมว่าเอา นั่นแหละการที่ฟังละที่หนึ่งวัตถุ วัตถุตัว วัตถุตัว มันเลยเป็นเหตุตัว ตัวตัวว่าเป็น ตัว แม่ตามการตามพวกตามพวกตาที่ จะลัง ยัง รถที่รถ ของ หรือว่า ทั้งไทยทั้งหลังใจเป็นหัวหน้าคณะทำของกองตั้งของ ขอให้ทุกคนได้เป็นที่ ใจต้องยากที่มี เรื่องว่าอะไรหลังแม่น้องแม่ไงทำไอ้อะดูไปแล้วมันปี คนที่ยังมีหลายลูกเมื่อเขาเรื่องยังไง ก็เลยมา อย่างนี้